สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
พบกับเราช่วง Test Car
วันนี้เรามา test หรือทดสอบ
เรามาทดสอบครับ
อ่าคำว่า test คือเราจะมาทดสอบ Suzuki Swift อะไรเอ่ย
Suzuki Swift จี แอล Max
เรียกนี่เรียก
Edition
Edition นี่เรียกได้ว่าเป็นซูซูกิ
นี่นี่นี่
โฉมใหม่
นี่นี่ชุดแต่งใหม่
ที่เขาเพิ่มมาด้วยระบบ aero
ครับ
ในการทรงตัวเกาะยึดเกาะถนนเป็นอย่างดีเลย
โอเคครับนี่ครับพี่ก้ามันจะมีชุดแต่งใหม่รอบคันของ
ครับ
Suzuki Swift ตัวนี้ จีแอล
อ๋อ
Max
คือสิ่งเพิ่มเติมมาไม่ใช่แค่หน้าตาที่ใหม่อย่างเดียว
Edition ใช่ ใช่มีทั้งหน้ามีทั้งหลังมีทั้งภายใน เยอะแยะมากเลยครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะไปดูภายในกันเนี่ยเดี๋ยวเราไปเช็คปะพี่ก้าเดี๋ยวเราไปเช็คกัน
เรียกว่า ผมเดี๋ยวผมขับให้นั่ง
ได้โอเค
นั่งนั่งดีๆนะ
ได้โอเค อ่า
เดี๋ยวทดทดสอบก่อน
อ่านี่ไงพี่ก้าเนี่ยจากภายในก็คือตัวหน้าปัดนี่จะเป็นโฉมใหม่ ที่เขาปรับปรับมาให้แล้วก็พวงมาลัยสามารถปรับระดับได้ด้วย
อืม ปรับระดับได้ด้วย
ใช่เห็นไหม
สูงต่ำ
สูงต่ำถูกต้องครับผม
สูงก็ต่ำ
นี่
เราเลือกสูงน้ำต่ำ
แล้วแต่สรีระของคน
จุดหนึ่งที่ผมมองแล้วมัน มันเบาะมันออกแนวสปอร์ต
ใช่มันจะเป็นรุ่นออกสปอร์ตครับพี่
มันจะกระชับ
ถูกต้องครับ
เข้าท่า
เข้าท่าเข้าท่า บวกกับชุดแต่งแล้วชุดรถคันนี้ถือว่า สวยงามมาก
เบาะนี่
มันให้ feel racing นิดๆถูกไหม
มัน ใช่มันมันมันกระชับตัวผู้ขับขี่แล้วก็ ให้ความปลอดภัย
ใช่
ซึ่งเนื่องจากว่าปีกของเบาะจะใหญ่
ที่มัน
รองรับกับ
มันรองรับสรีระแผ่นหลังเราแล้วคือแบบ
แผ่นหลังของเรา
เนี่ย เรา
แล้วลายลายเบาะนี่เด่นมากเลยเกียร์เนี่ยทีแรกผมมองมานึกว่าเกียร์ธรรมดา มันเป็นเกียร์แบบออกแนวโหมดสปอร์ตหน่อย
ใช่ครับพี่ก้านี่ชุดแต่งข้างล่างข้างล่างนี้คือคือปลายท่อเนี่ยให้แนวแบบเหมือนรถสปอร์ตหรูแบบหรูๆภายในที่เก็บของ
ของสัมภาระได้เยอะ
ก็คือให้มาใหญ่เท่าเดิมเหมือนเดิม
อันนี้ลงเป็น
สัมภาระ
ลงไปนอนได้คนหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับลงไปนอนให้คนได้คนหนึ่งเลยใต้ล่างก็จะเป็นล้ออะไรเหมือนเดิมครับ นี่ครับ นี่จะมีชุดฟังก์ชัน
อ๋อ
เนี่ยจะเป็นที่เป็นล้อแล้วก็พวกอุปกรณ์ฉุกเฉิน
อุปกรณ์ฉุกเฉิน
เมื่อกี้เห็นพี่ก้าไป test มา
ก็ไปไป
เป็นไงบ้างครับ
test มาเกี่ยวกับสมรรถนะแล้วก็ความคล่องตัวสำหรับการ slalom หรือการเข้าโค้ง การเบรกในระยะสั้นๆอ่าเลี้ยวระยะแคบๆ ซึ่งเมื่อกี้เขาก็จะมีกรวยตั้งไว้
อ่าฮะ
ระยะที่สั้นมาก และยูเทิร์นยูเทิร์นง่ายมาก
ใช่ ใช่ครับ
อ่าคล่องตัวสำหรับจอดรถในเมืองหรือในชุมชนที่ที่แบบจอแจนิดหน่อย อ่า เรียกได้ว่า Suzuki Swift ตัวเนี้ยเหมาะเลยสำหรับคนที่ชอบในอยู่ในพื้นที่ที่แบบ แคบๆหน่อย
แคบๆผมว่าลายที่เขาตั้งมาเนี่ยหมายความว่าให้เน้นใช้งานในเมือง ก็คือด้วยวงเลี้ยวที่มันแคบมันเล็กมันสะดวกมากครับคล่องตัวมาก
ใช่ ผมว่าไปทดสอบเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ถนนเปียกด้วย
ใช่ แล้วเป็นไงบ้างครับ
อ่า
ระยะเบรก
ส่วนที่ในระยะเบรกแล้วก็ส่วนที่จะต้องเลี้ยวในจุดแคบๆอ่ะ เขาไปได้
อ่า
อ้าวโดยที่อาการท้ายไม่ไหลไม่ลื่นอะไร เป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยครับสำหรับ Suzuki Swift ตัวใหม่นี้
ก็ ต้องจบกันแล้วในในเทปนี้
ครับ
สัปดาห์หน้า เราจะมีตัวไหนมา test ให้เราให้หรือทดสอบให้ผู้ชมดูอีกเนี่ย สัปดาห์เรามาชมกัน
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะพาไปอีกครับว่าจะไปเจอกับ inforlife TV ว่าจะมีอะไรให้ท่านทดสอบ หรือติดตามชม เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราไปกัน
ครับผม
สัปดาห์นี้ต้อง
ลาไปก่อนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ